สวัสดีครับ ย่ำรุ่งวันหยุดราชการเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาดูสภาวะอากาศประจำวันกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง โดยวันนี้ความเป็นไปของสภาวะอากาศก็จะมีทั้งเย็นทั้งฝนและก็ ความร้อนนะครับ เข้าปกคลุมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการทำคลิป เนื่องจากว่าทางช่องมีผู้ติดตามที่มีปัญหาทางการได้ยินนะครับ ซึ่งก็เข้ามาให้ความเห็นคอมเมนต์หลายครั้งแล้วก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วครับ ซึ่งให้ความเห็นมาว่าให้ผมโพสต์บ่อยๆหน่อย โพสต์ในคลิปชุมชนในโพสต์ชุมชนนะครับ โพสต์บ่อยๆหน่อยได้ไหม เพราะดูข่าวสารรู้เรื่องได้แต่ช่วงที่ผมโพสต์แจ้งเป็นตัวหนังสือ ง่ายๆก็คืออ่านได้อย่างเดียวครับ ดูคลิปไม่ได้ยิน ผมก็คิดหาวิธีว่าจะทำอย่างไรฮะ ก็รู้สึกผิดอยู่ในใจเหมือนกัน เพราะส่วนตัวนั้นทำคลิปเช้ามืดก่อนทำงานก็ไม่มีเวลานะฮะ ไม่มีเวลาที่จะพิมพ์คำบรรยายอะไรเยอะๆแบบนั้นละครับ ก็พอดีช่วงนี้สบโอกาสจังหวะระบบเขาเพิ่มอำนวยความสะดวกให้แม้ว่าคำบรรยายอาจจะไม่สมบูรณ์มากนัก แต่ก็น่าจะพอช่วยให้อ่านรู้เรื่องเข้าใจได้บ้างนะครับ ก็กราบขออภัยพี่น้องที่เห็นตัวหนังสือเกะกะบังสเกลอากาศฮะบังสเกลอากาศไป แต่ตัวหนังสือนี้เราเอาออกได้นะครับ พี่น้องเอาออกเอาเข้าได้ฮะโดยจากตัวอย่างเนี่ยที่ผมทำให้ดูนะครับ พี่น้องก็เอามือแตะไปที่หน้าจอโทรศัพท์นะฮะแตะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงขวามือบนก็มีสัญลักษณ์ตัว C สองตัวนะฮะตัวเป็นตัว C ภาษาอังกฤษสองตัวเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็เอานิ้วแตะตรงตัว C นะฮะคำบรรยายทางใต้ภาพเขาก็จะหายไปมันเปิดปิดได้ตรงนี้ ถ้าอยากดูคลิปแบบเงียบๆหรือขี้เกียจฟังเสียงผมก็ทำได้แบบเดียวกันก็คือเอามือแตะไว้ที่จอแล้วก็เอานิ้วจิ้มที่ตัว C สองตัวนี้ก็จะได้ตามที่พี่น้องต้องการพอเข้าใจนะครับ ก่อนไปดูอากาศในวันนี้กันเรามาเช็คกำลัง ENSO ทั้งฝั่งเอลนีโญและลานีญาล่าสุดกันก่อนครับพี่น้อง อัปเดตครึ่งหลังล่าสุดนะฮะมีนาคมโดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นนะฮะเป็นผลพยากรณ์ ENSO ในครึ่งหลัง โดยกราฟความน่าจะเป็นนะฮะในการเกิดเอลนีโญกลับโตเพิ่มขึ้นนะครับในครึ่งนี้นะฮะ กลับโตเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละแปดสิบแปดนะฮะ แปดสิบแปดจากเดิมนั้นมีแค่เพียงร้อยละเจ็ดสิบสี่นะฮะแล้วก็มีพี่น้องบางท่านสงสัยว่าไอ้ความน่าจะเป็นนี่มันคืออะไรนะเขียนถามผมมา ก็จะอธิบายยังไงก็เอาสั้นๆนะก็ง่ายๆครับพี่น้องความน่าจะเป็นมันก็คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั่นเองโอกาสที่จะเกิดขึ้นลานีญาจะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เอลนีโญจะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเปอร์เซ็นต์มากๆนะฮะถ้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็จะเกิดขึ้นแน่นอนอะไรประมาณนั้นพอเข้าใจนะครับนี่คือความน่าจะเป็นทั้งนี้เมื่อเราดูตารางการเปรียบเทียบนะฮะจากที่เราได้อัปเดตเมื่อสัปดาห์ที่สองของเดือนที่ผ่านมานะฮะของเดิมนั้นอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบสี่เห็นไหมครับพี่น้องโดยในเดือนเมษายนและพฤษภาคมสองเดือนข้างหน้าจะ เริ่มกลับเข้าสู่เฟสกลางหรือเข้าสู่ภาวะปกติที่ร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดและเจ็ดสิบหกตามลำดับ แต่พอย่างเข้าสู่เดือนมิถุนายนนั้นทุกท่านจะเห็นว่าแท่งกราฟสีน้ำเงินหรือ enso ฝั่งลานีญาซึ่งสูงขึ้นมาในการอัปเดตครั้งที่แล้วกลับปรับระดับลดลงไปนะครับลานีญานั้นความน่าจะเป็นในการเกิดเพียงร้อยละสี่สิบห้าจากเดิมนั้นมีถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยปรับเข้ามาเป็นเฟสกลางนะฮะส่วนใหญ่ก็คือร้อยละห้าสิบเอ็ดก็ยังก้ำกึ่งนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนว่าจะมีการเกิดลานีญาแน่หรือไม่นะฮะ ถัดไปในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายนนะฮะพฤศจิกายน โนอายังคงยืนยันการกลับมาของปรากฏการณ์ลานีญานะฮะในระดับร้อยละหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบ และหกสิบเก้าตามลำดับเดือนเห็นไหมครับ โดยจัดอยู่ใน ลานีญานั้นก็คืออยู่ในระดับกำลังอ่อนถึงปานกลางเท่านั้น ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกับการอัปเดต enso ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาจะเห็นว่าความแรงของลานีญานั้นปรับลดลงนะครับพี่น้องดูแท่งกราฟสิครับ จากแปดสิบกว่าๆนะฮะก็เหลือเจ็ดสิบต้นๆเท่านั้นนะฮะในขณะที่การคาดหมายล่าสุดเดือนมีนาคม ของสำนักพยากรณ์ต่างๆทั่วโลกนะฮะคาดหมายอุณหภูมิระดับน้ำทะเลหรือค่า เอส เอส ที ของมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกบริเวณเส้นศูนย์สูตรหรือตำแหน่งนีโน สามจุดสี่ นะฮะ ก็มีแนวโน้มลดต่ำหรือเย็นกว่าปกติตั้งแต่เดือนมิถุนายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนในระดับ ศูนย์จุดห้า นะฮะ ลบ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเท่านั้น ซึ่งเป็นแนวโน้มการเกิดลานีญากำลังอ่อนถึงปานกลางในเดือนสิงหาคมปีนี้เป็นต้นไป และจากภาพถัดไปที่พี่น้องเห็นนั้นนั่นก็คือโมเดลหรือแบบจำลองแสดงคาดหมายนะฮะการคาดหมายความผกผันหรือความผิดปกติ ศักยภาพการยกตัวของกระแสอากาศในชั้นลมเจ็ตสตรีมนะฮะหรือลมระดับบน ในเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สเกลสีส้มนะฮะแสดงอากาศกดจมนะฮะเป็นอากาศกดจมยกตัวไม่ค่อยขึ้นนะฮะความชื้นน้อยก่อให้เกิดการตกของฝนก็น้อยลงไปด้วยเช่นกันสำหรับสีเขียวนะฮะกระแสอากาศนั้นยกตัวได้ดีมีศักยภาพในการทำให้เกิดเมฆฝนฟ้าคะนองในแนวดิ่งนะฮะ ในปริมาณที่มากกว่าปกติโดยทุกท่านจะเห็นว่าในเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนของปีนี้นะฮะคาดหมายไว้ว่าการยกตัวของกระแสอากาศในพื้นที่รอบๆประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพที่น้อยกว่าปกตินะครับเป็นสีส้มนะอากาศก็จมแห้งเป็นส่วนใหญ่ โดยจะเริ่มกลับมาเป็นปกติในเดือนกรกฎาคมนะฮะ ทั้งนี้จากภาพแบบจำลองที่น้องเห็นนะฮะนั้น เราก็กระแสอากาศจากทางด้านตะวันตกช่วยเป็นส่วนใหญ่นะฮะการกลับมาของฝนนะครับเห็นไหมครับซึ่งก็น่าจะไหลมาจากทางมหาสมุทรอินเดียเป็นหลักนะฮะ เป็นฮะและพื้นที่บริเวณมหาสมุทรอินเดียด้านตะวันตกนั้นก็เป็น เป็นคาดหมายว่าในปีนี้ ไอ โอ ดี เป็น negative นะฮะมีการคาดหมายมีการยกตัวของกระแสอากาศดีมีปริมาณฝน การตกของฝนนั้นมากกว่าปกติในช่วงต้นของปีนี้นะฮะสำหรับมหาสมุทรอินเดียในฝั่งซ้ายของบ้านเรานะก็คือทางฝั่งตะวันตกเห็นไหมครับ ซึ่งแบบจำลองหรือโมเดลการคาดหมายของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นี้ก็ไปสอดคล้องกับผลพยากรณ์โดยการ summary ข้อมูลวิเคราะห์อากาศหลายๆสำนักพยากรณ์ผสานรวมกันของ North American Multi Model Ensemble ที่ผมนำเสนอพี่น้องไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้ว่าแนวโน้มลักษณะอากาศหรือการยกตัวตกของฝนนะฮะ ของปริมาณฝนในประเทศไทยของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะไปคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในครึ่งปีแรกจนถึงเดือนมิถุนายนจะมีปริมาณฝนที่น้อยกว่าค่าปกตินั่นเองซึ่งหากผลพยากรณ์ดังกล่าวข้างต้นทั้งหมดนี้ใกล้เคียงหรือเป็นไปตามคาดหมายดังนั้นในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ พี่น้องก็วางแผนเตรียมตัวรับสภาพอากาศแบบฝนน้อยนะฮะโดยเฉพาะปริมาณฝนที่คาดจะตกน้อยกว่าปกตินะครับก็เอามาฝากเป็นแนวทางวางแผนกันแล้วเราก็มาติดตามอัปเดตใน ENSO กันใหม่ในกลางเดือนหน้านะเมษายนนะครับว่าลานีญาจะมาแรงกว่านี้หรือจะอ่อนไปกว่านี้อย่างไร โดยภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของพื้นกระแสลมระดับล่างนะฮะหรือลมมรสุมในวันนี้นะครับพี่น้อง ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพี่น้องมองไปที่เส้นไอโซบาร์หรือความกดอากาศเท่ากันนะฮะเส้นความกดอากาศเท่ากันในวันนี้ก่อนนะครับ เราก็จะเห็น ว่าพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเรานั้นไม่มีเส้นกดสูงลงมาปกคลุมเลยนะครับเช้านี้ ในเช้าวันนี้เริ่มกันที่กดต่ำเลยทีเดียวในระดับ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะถึง หนึ่งพันสิบ มิลลิบาร์ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นั้นวันนี้มีลิ่มความกดอากาศสูงดันขึ้นมาปกคลุมในระนาบ หนึ่งพันสิบสอง มิลลิบาร์ โดยทิศทางการพัดของลมมรสุมหรือลมระดับล่างในวันนี้เป็นลมใต้และลมตะวันตกนะฮะปกคลุมทางตอนบนนะฮะโดยพื้นที่ภาคใต้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม สปีดการพัดหรือความเร็วลมนั้นพัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางโดยทั่วไปฮะในขณะที่กระแสลมระดับบนซึ่งเป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกวันนี้ไหลลงมาพัดครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกไว้บางส่วนนะฮะ เมื่อมวลอากาศและการเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนานทั้งสองระดับเป็นลักษณะเช่นนี้ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปฮะจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวถึงเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่นะฮะอุณหภูมิ ต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสจากคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมโดยช่วงบ่ายก็จะถูกความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมนะฮะ อุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาโดยเฉพาะที่จังหวัดตากนะครับ สามสิบเจ็ด องศา ดังนั้นพี่น้องภาคเหนือต้องรักษาสุขภาพนะฮะจากความแตกต่างห่างกันของอุณหภูมิในแต่ละวันนั่นเองช่วงนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้าโดยเฉพาะพื้นที่อีสานตอนบนจากการพัดปกคลุมของคลื่นกระแสลมเช่นเดียวกันกับภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะฮะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่น่าจะอยู่อีสานตอนบนนะฮะ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ก็น่าจะอยู่ทางอีสานตอนกลางและตอนล่างนะฮะอุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และจากการพัดสอบหอบความชื้นขึ้นไปนะของลมใต้อาจจะทำให้วันนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่บางแห่งบางจังหวัดได้เล็กน้อยในภาค พื้นที่อีสานตอนล่างแถวแถวอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ ภาคกลางยังคงมีอากาศเย็นในพื้นที่ด้านตะวันตกนะฮะจากคลื่นลมปกคลุมนะฮะอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ยี่สิบเจ็ด นี่น่าจะอยู่กทมและปริมณฑลนะครับพี่น้องอุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสและอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยได้เช่นกันร้อยละสิบของพื้นที่ ในบริเวณก็แถวแถวพื้นที่ปากอ่าวจากอิทธิพลของลมใต้ขึ้นมานะก็บริเวณสมุทรสาครสมุทรสงครามและสมุทรปราการ พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่นะฮะก็บริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อากาศก็จะเย็นกว่าภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับพื้นที่ภาคใต้เนื่องจากว่าด้านตะวันตกของภาคใต้ตอนบนนั้นได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมตะวันตกและภาคใต้ส่วนใหญ่วันนี้ถูกปกคลุมด้วยลิ่มความกดอากาศสูง แต่ทั้งนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้มีการยกตัวตกของฝนยากหน่อยฮะมีผลเพียงบางพื้นที่บางแห่งไม่เกินร้อยละสิบครับ ส่วนใหญ่ที่จะตกได้ก็น่าจะเป็นแนวพื้นที่ที่ลมตะวันออกพัดยกเข้าหาอย่างพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะ ก็บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรในวันนี้นะครับ สำหรับพื้นที่เพื่อนบ้านอย่างสปลาวนะนะลาวตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ในช่วงเช้าเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสลาวตอนใต้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่ายนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสและลาวตอนใต้นั้นก็จะได้รับอิทธิพลจากลมใต้เหมือนภาคอีสานล่างของไทย อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่บริเวณแขวงจำปาสักเซกองและอัตตปือ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ